มาดูแนวโจทย์สมการข้อนี้กันนะคะ ในการแก้สมการตรงนี้พี่ใช้วิธีการย้ายข้างสมการ ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของเครื่องหมายกันก่อน ถ้าเดิมเป็นเครื่องหมายบวกย้ายข้างไปจะเปลี่ยนเป็นลบนะคะ ลบอยู่ย้ายข้างไปเปลี่ยนเป็นบวก คูณ ย้ายข้างไปจะเปลี่ยนเป็นหาร หารอยู่ย้ายข้างไปจะเปลี่ยนเป็นคูณ ดังนั้นเรามาดูแนวโจทย์ข้อนี้กันเลย ปกติแล้วนะคะ ในการแก้สมการเราจะกำจัดตัวนอกสุดออกไปก่อน ฉะนั้นในข้อนี้นะคะ ตัวนอกสุดของเราที่ต้องกำจัดออกไปก่อนเลยนั่นก็คือ 2x ซึ่ง 2x ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวก ย้ายข้างไปต้องเปลี่ยนเป็นลบ สังเกตว่าพอเราย้าย 2x มาทางนี้ 18 กับลบ 2x มันไม่สามารถลบกันได้ เมื่อน้องไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ พี่จะแนะนำเลยว่าให้น้องจัดรูปสมการทางซ้ายมือให้เรียบร้อยก่อน นะคะ ฉะนั้นสังเกตว่าเลข 5 อยู่ข้างหน้าวงเล็บนั่นคือเครื่องหมายคูณนะคะ ฉะนั้นเรากระจายเลข 5 เข้าไปคูณในวงเล็บก่อนได้เลยค่ะ5คูณ 2x ตรงนี้ก็จะได้เป็น 10x นะคะ5คูณ3ตรงนี้ก็จะเป็น 15 นะคะ กระจายเข้าไปคูณอย่างนี้เลย แล้วก็ตามด้วยบวก 2x เท่ากับ 18 พจน์ไหนที่สามารถรวมกันได้เราก็จัดการรวมกันก่อนเลย นั่นก็คือ 10x กับ 2x ตรงนี้รวมกันแล้วก็จะเป็น 12x บวกกับ 15 เท่ากับ 18 แล้วเราค่อยจัดการแก้สมการ ตัวนอกสุดตรงนี้ก็คือ 15 บวกอยู่ย้ายฝั่งไปก็จะเปลี่ยนเป็นลบนะคะ ก็จะเป็น 12x เท่ากับ 18 ลบ 15 น้องก็จะได้ 3 นะคะ 12 ติดกับ x แปลว่าทำเครื่องหมายคูณอยู่ จากคูณน้องก็เปลี่ยนเป็นหารนะคะ ก็จะได้เป็น3ส่วน12นะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับ1ส่วน4นั่นเองค่ะ